เป็นนักชกที่พลิกล็อกนะครับในการ แข่งขันมาหลายนัดนะครับจอมเขาเรียกว่าจอมพลิกล็อก ดูว่าวันนี้ จะเป็นยังไงครับ เป็นนักชกจากศรีสะเกษ ส่วนน้ำเงิน หยกขาวหลังสวนจิ๋วสร้างสรรค์ นักชกพันดุจาก เมืองสุรินทร์ นะครับทีมงานของหลังสวนจิ๋วส่งเข้าประกวด ดูครับคู่นี้ ไร้รางวัลพิเศษ แต่ขอให้นักสู้ทั้งสองสู้กันด้วย น้ำใจนักกีฬาและก็อาวุธให้ท่านผู้ชม ได้ชม ในความมันในวันนี้ ให้สมกับเขาที่ได้จ้าง ค่าผ่านประตูเข้ามาเป็นเงิน100 บาท เพื่อมาชมท่านทำการแข่งขัน ฝากนักกีฬาทั้งคู่ สู้กันให้เต็มที่ จบจากคู่นี้ นะครับมาดูกฤษเพชรกับฟ้ากระนองน้อย ตามด้วยโรนัลโดกับเม็ดทอง ปิดท้ายกันที่ชาติชายกับทัพทิมสยาม จบจากคู่ทัพทิมสยามแล้วก็ตัวใครตัวมัน ถ้าใครยังเสียอยู่ วันพรุ่งนี้ ไปต่อที่ บ้านเก็บงา วันนั้น มีมวย นะครับเกือบ20 คู่ ให้ท่านได้แก้ตัว โดยใช้กรรมการออนลูกชายคนโต บัตรเท่ากันกับวันนี้ครับ100 บาท โดยทีมงานช่างนุ่น แหนงหนองไฮ ครูต้อมและก็สบตประพันธ์ ประสานคู่มวย ให้พี่น้องได้ดูวันพรุ่งนี้ครับดูคู่เอกนิคมมณีเกษตร เจอกับทางด้านของมงคลศึกพันดักรัตนบุรีคู่นี้ถึงกันแน่นอนพรุ่งนี้ไปดูกันครับรอบ กลางคืน นะครับโดยทีมงาน ของช่างนุ่น นะครับเป็นผู้ประสานคู่มวย ได้ออสลูกชายคนโตไปช่วยเป็นตุลาการ ออสดาบเพชร แม่วันนี้นะครับท่านถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่าย นะครับแสดงว่าแบตของท่านดีจริงๆอยากจะขอยืมมาใช้ครับโทรศัพท์เครื่องนี้ ส่วนของผมหมดแบตครับกิ๊กโทรมาหา ช่วงปลายยก5ของคุณที่แล้ว หมดแบตพอดี นะครับขอขอบคุณสำหรับท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับโดยเฉพาะท่าน นะครับท่านผู้ใหญ่ สมใจนะครับชินพันธ์ท่านสบททองใบนะครับท่านก็ยังอยู่ อย่าเพิ่งหนีครับ พี่น้องแฟนมวยคู่เอกยังไม่ขึ้น ท่านมาแล้วไม่ดูคู่เอก ถ้าแฟนถามว่าไปดูคู่ไหน ท่านจะรู้ได้ยังไงว่าคู่เอกชนะหรือแพ้ เดี๋ยวกลับถึงบ้าน เมียจะหาว่าไปนอนโรงแรม นะครับต้องดูถึงคู่เอก ออกอาวุธลูก อย่าไปเหนียมไม่อายครับ อย่าไปประหยัด นะครับเป็นนักชก ไม่ต้องประหยัดอาวุธ สิ่งที่สมควรประหยัดคือเงินคือทองใช้จ่ายอย่าสุรุ่ยสุร่าย ส่วนอาวุธมวยใช้ได้ใช้เลยไม่ต้องประหยัด เสียงดังฟังชัด เริ่มจะหนหวยกรรมการ นักมวยไม่ออกอาวุธ นี่เริ่มเร่ง รูปร่างครับสวยงามทั้งคู่ เขาเรียกว่าสงชนุตูนปอดยอดขุนพล ชักพื้นช้าแต่ตีเขาเร็ว สู้กันนั้น อย่างไล่แขนครับ ขึ้นสูง ยอมรับครับอย่าซ้ำเติมคู่ต่อสู้ในจังหวะที่ ตูดถึงพื้น แดงในน้องโบ๊ท ลูกชายดาบเบส ส่วนน้ำเงินหยกขาวลูกน้องหลังสวนจิ๋ว ยังดูข้อนะครับ ใครดึงข้อมาดีกว่ากัน จังหวะที่ไล่แขน ขยับเข้าใกล้ๆน้องโบ๊ท หยกขาว รูปร่างหน้าตามันก็ แขก นะครับหยกขาวหล่อเหลาอาการนะครับ ส่วนน้องโบ๊ทนี่ก็ ไม่น้อยหน้าครับ ผมโอ้ ยังไม่ถึงเดือน6ครับไปคุมกบก่อน ไม่เป็นไรครับพักสักครู่เดี๋ยวดูต่อ จบจากคู่นี้นะครับเป็นหน้าที่ของกฤษเพชรกับทางด้านของฟ้าขนองเต็มที่ อย่าไปสงสารบนเวที ขึ้นบนเวทีคือศัตรู ลงมาคือมิตร ใส่กันเต็มๆลูก ไม่ต้องกลัวเพื่อนร่วมอาชีพเจ็บ โดยเฉพาะท่านอาจารย์ก็เตรียมจะจ่าย ส่วนใครที่แตกอาทิตย์หน้ามารับที่ตรงนี้แอนตาซินแจก อาทิตย์หน้ามารับตรงนี้ครับ กับท่านผู้ใหญ่สมใจ ก็ยังถ้อยทีถ้อยสายครับอาวุธกันออกก็ยังอยู่ประมาณ 60% แต่ซ้ายของน้องโบ๊ท ยกขาพยายามเดิน ออกอาวุธแม่เจาะล่างดูว่ายางบิสลินหรือว่าบิสโตนเอาคืนโอ้ โอ้ ครับโดนเส้นครับโดนเส้นลูกนี้ครับถ้าใครไม่เคยโดนไม่รู้นะครับเป็นตะคริวนะครับดู นะครับอย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งขยับครับอย่าเพิ่งขยับไม่เป็นไรลูกนะครับค่อยค่อยให้มันคลายเส้นคลายเส้นแม่ พี่เลี้ยง ไอ้คนดีกว่านี้ไม่มีใช่ไหมเอาผีขึ้นมายังไงนี่ <laughs> หยอกล้อครับ โอ้
โบ๊ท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 
ดูครับนี่ครับคือน้ำใจของนักกีฬาครับ เราไม่ซ้ำเติมเพื่อนนะครับ ขอโทษขออภัย ครับบางครั้งบางทีเราต้องรู้เขารู้เรานะ การแข่งขัน ใช่ละ หมวกไปข้างหลังก็พอมีนักมวย สีซกว่าซกไปเนี่ยมันเดือกันเนี่ย นักมวยทั้งคู่กริดเพชรกับฟ้ากระดองน้อย ขึ้นมาไว้ติลูก ฟ้ากระดองน้อย เร็ว หลังจากนั้นโรนัลโดกับเม็ดเงิน นะครับอยู่ในสภาพที่พร้อม ปิดท้ายที่ชาติชายกับทัพทิมสยาม